สวัสดีครับกลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้มีอีกหนึ่งทริปครับเป็นทริปขี่ รอบนี้นะครับจะขี่มอไซค์ลงจากภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ครับซึ่งขึ้นชื่อเรื่องของทางชัน เบรกไหม้โค้งหักศอกและก็อุบัติเหตุครับไปดูดีกว่าครับว่าทางลงภูทับเบิกเนี่ยจะชันจริงไหมแล้วชัยใช้เทคนิคอะไรในการขี่ลงทางชัน ก่อนอื่นนะครับรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามากด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Instagram CHAIDAYOFF เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ไปดูคลิปขี่ลงภูทับเบิกกันดีกว่าไป กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF ครับ รอบนี้เดินทางลงภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ จริงๆ เส้นทางลงภูทับเบิกเนี่ยเป็นเส้นทางปราบเซียนอีกเส้นทางหนึ่งเลย ทั้งเรื่องความชัน เบรกไหม้แล้วก็อุบัติเหตุ ไปดูกันดีกว่าครับว่าทางลงภูทับเบิกที่มีทั้งหมด 111 โค้งเนี่ยจะชันจริงไหม การขับขี่ลงเนี่ยจะยากแบบที่เขาบอกกันไว้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูพร้อมกันในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้พยายามจะถ่ายขาลงให้ดูแบบยาวๆเลยนะครับ วันที่ชัยเดินทางลงเนี่ยด้านบนภูทับเบิกมีหมอกปกคลุมด้วยครับ บรรยากาศก็แบบที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ อากาศด้านบนค่อนข้างเย็น ส่วนด้านบนภูเขาเนี่ยยังไม่ได้ชันเท่าไหร่นะครับ ส่วนรถขาขึ้นแล้วก็ขาลงทั้งรถใหญ่รถเล็กยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ ช่วงด้านบนไม่ได้มีโค้งหักศอกทางก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ครับ ขี่กันแบบชิลๆทะลุหมอกบรรยากาศสวยเหมือนกันนะครับ เส้นกลางถนนสีเหลืองเป็นเส้นทึบครับยังแซงไม่ได้ โชคดีนะครับที่ยังไม่ค่อยมีรถเยอะเท่าไหร่ วันที่ชัยขี่ลงภูทับเบิกเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะครับรีสอร์ทค่อนข้างว่างเลย วิวด้านหน้าตรงทางโค้งเพื่อนๆมองทะลุหมอกไปดูนะครับเห็นวิวบ้านเรือนด้านล่างสวยมากๆเลย ด้านบนสภาพอากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยครับขี่แล้วมีลมเย็นๆมาปะทะตัวแบบนี้บอกเลยนะครับว่าฟินมากๆ ช่วงด้านบนเนี่ยวิวสองข้างทางส่วนใหญ่จะเป็นรีสอร์ทนะครับแล้วก็มีนาขั้นบันไดสลับด้วยครับ แบบที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับขี่ขึ้นภูทับเบิกชัยตั้งใจจะขี่ลงด้วยแต่ว่าแบตหมดครับรอบนี้เนี่ยไปถ่ายแก้มานะครับ ตั้งใจจะเอาเส้นทางขาลงมาให้ดู ขาลงภูทับเบิกเนี่ยค่อนข้างที่จะชันนะครับ ถามว่าขี่ลงใช้วิธีอะไรใช้เอนจิ้นเบรคครับ เป็นวิธีที่ไบเกอร์ส่วนใหญ่ขี่ลงทางชันเขาใช้กันครับการใช้ไม่ได้ยากครับเดี๋ยวจะลองใช้เอนจิ้นเบรคให้ดูแต่ว่าตอนนี้ไปดูบรรยากาศขาลงกันก่อนดีกว่า ด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นทาง slope ลงเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหม็นเบรกไหม้ครับ เป็นสัญญาณเตือนให้เราขับขี่ระวังกันมากขึ้นนะครับเดี๋ยวตอนนี้ชัยแวะดูบรรยากาศแป๊บหนึ่งครับที่ศาลาแล้วก็เปลี่ยนมุมกล้องในการถ่ายด้วย อันนี้เป็นศาลาตรงโค้งที่มีกลิ่นเบรกไหม้นะครับ ถ้าใครเคยไปภูทับเบิกก็คงจะได้กลิ่นกันบ้างบรรยากาศสวยมากๆเลยตอนที่ชัยไปเนี่ยเป็นช่วงกลางเดือนพฤศจิกามีดอกบัวตองด้วย ช่วงปลายฝนต้นหนาวต้นไม้ใบไม้เนี่ยก็เขียวดีด้วยครับ ไปขี่ลงภูทับเบิกกันต่อมุมกล้องนี้เนี่ยติดหมวกกันน็อกนะครับไม่ได้ใช้มุมกล้องนี้มานานแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปดูดีกว่าครับว่าเวลาที่ชัยลงทางชันเนี่ยใช้เอนจิ้นเบรคยังไง เราจะรอดไหมไปดูกันดีกว่าครับ สังเกตเวลาลงทางชันจะมีป้ายเตือนให้ใช้เกียร์ต่ำครับ ลดความเร็วก่อนนะครับ แล้วก็ตบเกียร์ประมาณเกียร์2ครับ ดูความเร็วของเราด้วย ค่อยๆปล่อยคลัตช์ครับ เสียงเครื่องเนี่ยจะค่อยๆดัง ความเร็วเราจะลด ดูมือสองข้างของใช้นะครับ ไม่ได้กำคลัตช์แล้วก็ไม่ได้บิดคันเร่งเลย ปล่อยรถไหลลงไปเรื่อยๆ แค่นี้แหละครับการใช้ เอนจิ้นเบรค เวลาใช้วิธีนี้เนี่ยเราจะไม่ต้องใช้เบรกเลยครับ เป็นการป้องกันเบรกไหม้ เบรกแตกเวลาลงทางชัน ไปขี่กันต่อ ด้านหน้ายังมีทางชันให้ใช้ เอนจิ้นเบรค เดี๋ยวจะลองใช้อีกรอบหนึ่ง ลองฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยครับ เวลาถึงทางชัน เบรกให้ได้ความเร็วแล้วก็ใช้เกียร์ต่ำ เสร็จเรียบร้อย ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ เครื่องยนต์มันจะค่อยๆดังครับ ค่อยๆประคับประคองรถ ลงทางชันเรื่อยๆ โดยไม่ต้องแตะคลัตช์แล้วก็แตะคันเร่งด้วย ใช้วิธีนี้ ลงทางชันขนาดไหนก็รอดเบรกไม่ไหม้แน่นอน สังเกตเสียงเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับ จะดังมากๆเลย เอนจิ้นเบรคเขากำลังทำงานครับ ความรู้สึกตอนที่เราใช้ เอนจิ้นเบรค เนี่ยไม่ได้เหมือนเรากำลังเบรกอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเวลาเราเบรกอยู่เนี่ยน่าจะทิ่ม แต่ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยมันมีอะไรกำลังดึงรถจากข้างหลังอยู่ครับ ประมาณนี้นะครับ การใช้ เอนจิ้นเบรค ตอนนี้ไปดูบรรยากาศขาลงภูทับเบิกกันต่อดีกว่าจริงๆแล้ววิธีการขี่ลงเนิน ลงทางชันเนี่ยมีหลายๆคนเนี่ยเขารีวิวไว้แล้วนะครับ วิธีการใช้ เอนจิ้นเบรค ก็เป็นวิธีการเดียวกันครับ แต่ว่าเวลาไปขี่จริงเนี่ยแต่ละคนจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ต่างกัน ถือว่าเอามาแชร์ก็แล้วกันนะครับสิ่งที่สำคัญเวลาที่รถเราวิ่งมาด้วยความเร็ว แล้วเจอทางชันเนี่ยเห็นป้ายใช้เกียร์ต่ำอย่าเพิ่งตบเกียร์ต่ำเลยนะครับ แต่เบรกให้ความเร็วลดระดับมาเท่ากับเกียร์ต่ำก่อน ถ้ารถวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วไปตบเกียร์ต่ำเลยเนี่ยล้อสะบัดล้มเลยครับ แล้วเวลาที่เราขี่ลงทางชันเรื่อยๆเนี่ยทางอาจจะชันขึ้นรถเราวิ่งเร็วขึ้นเสียงเครื่องก็จะดังขึ้นกำเบรกให้ความเร็วมันกลับมาอยู่ประมาณเดิมได้นะครับ สำหรับการใช้เอนจิ้นเบรกรถเราอาจจะช้าครับใครขี่มาเร็วๆข้างหลังเนี่ยตบไฟเลี้ยวให้เขาแซงไปก่อนเลยนะครับใครอยากคูลใครอยากเท่ให้แซงไปก่อนได้เลยแต่ว่าสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยความปลอดภัยไว้ก่อนละกันครับ ประมาณนี้นะครับการใช้เอนจิ้นเบรก ทางชันแค่ไหนก็ปลอดภัยแน่นอนสำหรับตอนนี้เนี่ยไปขี่ดูบรรยากาศขาลงภูทับเบิกกันต่อดีกว่าครับ สำหรับครึ่งล่างของภูทับเบิกที่ชัยขี่มาเนี่ยไม่มีหมอกแล้วแต่ทางค่อนข้างที่จะชันแล้วก็มีโค้งเยอะด้วยครับ บางช่วงบางตอนเนี่ยโค้งเป็นรูปตัวเอสเลยแต่ถ้าเทียบกับวิวตรงหน้ายังไงก็คุ้มนะครับ เริ่มไต่ระดับทางชันลงมาเรื่อยๆโค้งด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยหักศอกเลยครับ ทางก็ชันเรื่อยๆด้วยนะครับขับขี่ปลอดภัยกันนะครับไปเที่ยวภูทับเบิกจริงๆแล้วภูทับเบิกจะว่าไปเสน่ห์ของภูทับเบิกเนี่ยอยู่ที่ทางขึ้นแล้วก็ทางลงครับ ช่วงนี้มีทางสโลปลงเรื่อยๆเลยครับ โค้งหักศอกก็มีมาเรื่อยๆ วิวสองข้างทางแล้วก็วิวตรงหน้าเนี่ยสวยมากๆด้วยนะครับแต่ว่าอย่าดูวิวเพลินครับ ตอนนี้อีกไม่กี่โค้งก็จะถึงข้างล่างแล้วครับแต่มีอีกหนึ่งโค้งนะครับที่มีกลิ่นเบรกไหม้เยอะมากๆไปดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นโค้งไหน ข้างหน้าที่เป็นทางชันแล้วมีน้ำเลอะๆเนี่ยตรงนี้ก็เหม็นเบรกไหม้เยอะมากๆเลยนะครับ มากี่รอบก็เหม็นเบรกไหม้ขับขี่ก็ระวังกันด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปขี่ลงภูทับเบิก จริงๆแล้วทางก็ค่อนข้างที่จะชันครับ แล้วก็ไม่ได้ขี่ง่ายเลย ใครมีแผนที่จะไปเที่ยวภูทับเบิกขับขี่ปลอดภัยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ หรือว่ามีเส้นทางไหนแนะนำเนี่ยแนะนำได้นะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Instagram CHAI_DAYOFF เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ทริปหน้าจะไปไหนฝากติดตามด้วยครับ ทริปนี้ชัยขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ